สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคือคิวนะครับเดี๋ยววันนี้มันกับรายการบัตตาระคุงทีวีนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มากับเอ่อแขกรับเชิญพิเศษหลายท่านกันเลยทีเดียว โอเคนะครับนี่ก็เดี๋ยวนี้จะมีแขกรับเชิญสามท่านคือผู้ที่มาร่วมเล่นนั่นก็เกมอีกทั้งสามคนนั่นเองนะครับโอเคโอเคโอเคได้ได้ของแล้วได้ของแล้วเดี๋ยวสักสองสามกล่องเราค่อยโกยครับเดี๋ยวโกยทีหลัง โอเคโกยโกย นะครับวันนี้แขกรับเชิญก็คืออ่าเบสพาวเวอร์ออกไปครับ ก็เหลือคุณกายซาซ่ากับนัด เกมสาม กดชิปกดชิป เงียบๆก่อน นะครับโอเค โอเค ตอนนี้ครับ เราเงียบๆไปนี่ก็เป็น Hunger Game part แรกกันเลยทีเดียว เงียบๆเงียบๆตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเซิร์ฟเดียวเบสวานเลยครับ โอเคผมเจอกล่องแล้ว เงียบๆแป๊บ จะจะ ชิปต่อ ไม่ได้กินหรอก โอเคเตรียมบวกก่อน เงียบเงียบเงียบไม่ดีไม่ดีถึงจะมีกันแค่สามคน ผมไม่รู้ไงอีกฝ่ายเก่งแค่ไหน เจอคน ต้องบวกแล้วเออมันมันอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้อีกฝ่ายโหดมาก ถ้าผมไม่ซุ่มตีนี่แบบไม่น่าจะรอด เขาเห็นไหมน่ะ เคไม่เห็นก็ดีแล้ว อย่าไปหยับไว้ นี่คือ part แรก เออเออ นะครับตอนนี้ <laughs> รู้สึกน่ากลัวจริง เคเคเคเงียบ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  ฮะ ไอ้บ้าได้ดาบเพชรแล้วเหรอ บ้าไปแล้วโอ้โห เราจะเอาแต่สุ่มก็ไม่ได้ก็ต้องไปบวกมั่ง อืม เงียบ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 ตอนนี้ต้องเงียบไว้ เขาเรียกกลยุทธ์ เงียบ เงียบไว้เงียบไว้ เงียบเงียบเงียบ เค ระหว่างทางนี้ขอหากล่องของสักกล่อง โอเคกันลุยเตรียมตัว อืม ตึ๊ด ไอ้บ้ามันเจอแล้ว โอเคเงียบเงียบ ผมเงียบเงียบ เค โอเค มันเรียกมา deathmatch ละ สมคำล่ำลืออ้า เราอ่อนที่สุดเลยใช่ไหม เออ คงจะอย่างนั้น deathmatch สมคำล่ำลือ deathmatch สมคำล่ำลือ deathmatch สมคำล่ำลือ มาดาบไม้พิทักษ์โลก โอ้ย ดาบไม้พิทักษ์โลก โอเค โอเค ดาบไม้พิทักษ์โลก แมนหมาดิบหมาดิบแมน แมนหมาดิบหมาดิบแมนได้เวลาบวกแล้ว โอเค จะรอให้เขาบวกก่อนก็แล้วกัน โอเค ทีนี้ตาเราบวก โอเค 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 อาจารย์วู้ชนะ win จี จี ฮะ จี จี โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ เย่ชนะโว้ยเห็นไหมดาบไม้พิทักษ์โลกเกาะก็อ่อน